เพจท่านเปาได้แชร์โพสต์ของผู้ใช้ เฟซบุ๊ก รายหนึ่ง พร้อมระบุ เรื่องนี้ต้องใส่ใจ ครั้งที่สามตำรวจยังเฉย และทำต่อหน้าเด็กด้วย โดยผู้โพสต์ได้ระบุว่า ขอร้องอย่าให้เรื่องเงียบอีกเลย นี่ครั้งที่สามแล้วที่เกิดเหตุซ้ำกับครอบครัวเรา กับผู้ก่อเหตุคนเดิม แจ้งตำรวจไปก็จับไม่ได้ ไม่รู้ว่าเพราะอะไรถึงจับไม่ได้ รู้ว่าลูกตัวเองสติไม่ดีก็ควรเอาไปรักษา ไม่ใช่เอาไว้บ้านแล้วไม่ดูแล จนคนอื่นเดือดร้อนช่วยหน่อยนะคะ หนูไม่ไหวแล้วจริงๆ เดือดร้อนมากลูกก็ยังเล็ก ไปทำงานก็ลำบาก อยู่แบบระแวงไปหมด เพราะบ้านติดกัน ขนาดโดนทำร้ายพ่อเขายังยืนดูเฉยๆไม่ห้ามอะไร หนูอยากใช้ชีวิตที่ปกติสุขค่ะ ช่วยหนูด้วย หน่วยงานไหนพอจะช่วยหนูได้บ้างคะ อย่าปล่อยเป็นภาระสังคม คอมเมนต์ต่อมา ซอยบ้านอยู่ไหนครับ คอมเมนต์ต่อมา กันจอมพลังช่วยสู้ พี่กันครับผมขอความอนุเคราะห์หน่อยนะครับ ช่วยดันเคสนี้หน่อย เอาเรื่องไอ้หน้าตัวเมียนี้ให้ถึงที่สุดขอบคุณครับ คอมเมนต์ต่อมาอันนี้บ้านผู้เสียหายเองเลยเหรอคะที่ไปจอดรถ ไม่มีใครอยู่บ้านเลยเหรอคะ สามีผู้เสียหายไม่มีใครช่วยเลยเหรอ พ่อคนสติไม่ดีเอง ยังไม่กล้ายุ่งเลยค่ะ จากคลิปถ้ามันแก้ยาก ใครช่วยไม่ได้ก็ตีมันคืนเลยค่ะ เป็นบ้านฉันก็ตี ดูจากคลิปเหมือนคนหลอน คอมเมนต์ต่อมา ขอทราบหน่อยครับว่าอยู่แถวไหนเหรอครับ คอมเมนต์ต่อมาอะไรคือใครใช้มึงมา บ้ามาก คอมเมนต์ต่อมาหากันจอมพลังเลย ดูตำรวจมันจะทำงานไหม คอมเมนต์ต่อมาน่าจะหลอนยาเปล่า ระแซงเปล่า คอมเมนต์ต่อมาพี่ออกมาจากบ้านตรงนั้นหรือยังคะ เป็นห่วงมากๆเลยค่ะ คอมเมนต์ต่อมาเอาใจช่วยครับ รอติดตามตอนต่อไปครับ ขอให้มีคนเข้ามาช่วย คอมเมนต์ต่อมาดีที่ไม่มีอาวุธอะไร อันตรายมากๆ เด็กก็ยืนอยู่สงสารเลย คอมเมนต์ต่อมาสงสารเด็กมากค่ะ คอมเมนต์ต่อมาบ้าก็อยู่ส่วนบ้า ที่บ้านก็ควรดูแลดีกว่านี้นะ คอมเมนต์ต่อมา แล้วยืนดูเฉยๆเลย คอมเมนต์ต่อมามึงไปหาหมอ เอาใบรับรองแพทย์ไว้ คอมเมนต์ต่อมาเก็บบาดแผลไว้ให้หมด บอกแล้วให้กฎหมู่ คนแบบมันต้องจัด เก็บบาดแผลไว้ให้หมดบอกแล้วให้กฎหมู่ คนแบบมันต้องจัด คอมเมนต์ต่อมาเอื้อมกับตำรวจมาก ไม่ทำอะไรเลย ต้องรอให้เป็นข่าวใหญ่โตถึงจะทำงานสินะ คอมเมนต์ต่อมาถ้าแถวบ้านนะโดนแล้ว คอมเมนต์ต่อมา แล้วทำไมคุณลุงไม่ช่วยอะไร ปล่อยให้แตะแบบนั้นคืองง อยู่นะ สงสารพี่เขาอะเด็กมันจะคิดยังไง คอมเมนต์ต่อมาเป็นกูวิ่งหยิบอะไรได้มึงโดนคืนบ้างแหละ กูไม่ยอมเจ็บฝ่ายเดียวแน่ มึงบ้าได้ กูก็บ้าได้มาดิ